ทนายตั้มฮอตมาก ล่าสุดพระเอกดังโผล่ปรึกษาอีกราย พระเอกบอย ปกรณ์ เป็นคนบันเทิงรายล่าสุดที่ขอเข้าปรึกษาทนายตั้ม ษิทธา เบี้ยบังเกิด โดยเจ้าตัวโพสต์ภาพคู่พร้อมแคปชั่นว่า ไม่ชอบเอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบครับ ขอบคุณ พี่ทนายตั้มครับ ปร รอบนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องคอมเมนต์เกรียนในโลกโซเชียลนะจ๊ะ แต่ไอ้พวกที่ชอบคอมเมนต์ให้เสียหาย ก็หยุดซะนะ ตาวิเศษเห็นนะ ส่วนประเด็นที่ปรึกษาคือคดีความหรือเรื่องอะไรคงต้องรออัปเดตข้อมูลจากเจ้าตัวอีกที